กันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าจะพาไปดูมวยคู่ใหญ่ ที่เมื่อวานเราเพิ่งบอกไปเองว่ามีการเปิดหน้าชกเนี่ยเป็นการเปรียบเปรยเฉยๆแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เกือบจะชกกันจริงๆอะค่ะ
มีอย่างนี้ละมีอย่างนี้ละอ่าแต่ยังไม่ถึงขั้น
แล้ว คุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อวาน
เกือบจะมีมวยที่สน.ทองหล่อแต่สุดท้ายนะครับบิ๊กโจ๊กท่านควบคุมสถานการณ์ได้ก็เลยไม่เกิดขึ้นแต่ก็มีหลายคำที่เป็นคำพรุสวาทหลุดออกมาเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์พูดเยอะเลยเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
โอ้โหแบบ ค่ะ
เชิญเข้าร่วมงานการบรรยายสรุปข้อมูลการเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรก ไอ พี โอ บริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชน หนึ่งใน สิบ ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลก จากกลุ่มไทยยูเนียน วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาทีณ ห้อง Eternity Ballroom โรงแรม Pullman King Power กรุงเทพ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทล ดอท คอม สแลช อินเวสเตอร์ หรือรับชมทาง Facebook Live iTel Corporation การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
เมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มิน ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซีนแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาครีซอลช่วยระงับเชื้อ